กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับช่อง RAMZA เองเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเพื่อนนะครับสร้างซองอั่งเปากันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา แจกอั่งเปาให้เพื่อนเลยนะครับแล้วก็ EP นี้นะครับจะเป็น EP ที่6นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลิปนี้นะครับจะเป็นการแจกนะครับจำนวนเงินประมาณ90 บาทนะครับแล้วก็ สำหรับนะครับกติกาการแจกเดี๋ยวผมจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากรับก็สามารถมารับได้เลยนะครับที่ช่องRAMZAแล้วก็จะเป็นคลิปนี้เลยสำหรับกติกาการแจกเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยสร้างซองอั่งเปาเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนสร้างกันเลยให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าดูทั้งหมดแล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าโอนเงินเห็นหรือเปล่าแล้วก็ ให้เพื่อนมองมานะครับแถบที่4นะครับจะเป็นคำว่าส่งซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยสร้างซองเปาก็กดคลิกเข้ามาเลยนะครับหนึ่งที่ อันแรกนะครับก็จะเป็นการใส่จำนวนเงินเดี๋ยวจะเอาไปจำนวนเงินประมาณ90 บาทนะครับแล้วก็คนที่รับซองเนี่ยจะเอาไปทั้งหมด80 คนขอคำอวยพรคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เขียนเหมือนกันนะครับทุกคนนี่แล้วก็สำหรับนะครับ กิจกรรมแมวเหมียวล่ารางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับกิจกรรมตัว Wallet ให้เพื่อนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนะครับ Wallet จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการ เล่นอยู่นะครับทุกคนนี่ เฮ้ยไม่เขียนดีกว่านะครับเราก็สามารถกดสร้างมูลค่าซองได้เลยนะครับ เป็น EP ที่6ละกันนะครับนี่ EP ที่6นะครับนี่กดยืนยันนะครับ แล้วก็เพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการสร้างซองอั่งเปาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่รับเงินนะครับแล้วก็สำหรับกติกาการแจกนะครับก็จะเป็นเวลา1 ทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ตอนเวลา1 ทุ่มตรงสำหรับใครที่อยากรับก็สามารถมารับได้เลยนะครับช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับไม่เกินเวลาแน่นอนนะครับซึ่งเราก็ สำหรับใครที่อยากจะเล่นตัวกิจกรรม Wallet ก็มาเล่นได้เลยนะครับจะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการเล่นอยู่นะครับสำหรับกิจกรรม Wallet แต่ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วก็สำหรับใครได้ก็ฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าใครได้เงินเท่าไหร่กันบ้างในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ